เราะเรื่องภายในสตรีมีความซับซ้อนที่คุณผู้หญิงอย่ามองข้ามทุกปัญหาสามารถนําไปสู่ความสูญเสียคร่าชีวิตคนที่รักล่าสุดราชวิทยาลัยจุฬาพรจัดแคมเปญรณรงค์สร้างความตระหนักรู้ถึงโรคภายในของสตรีนําทีมแพทย์ศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลจุฬาภรเชิญชวนร่วมค้นพบการดูแลสุขภาพภายในสตรีสู่ไอคอนิกใหม่แถลงบริการทางการแพทย์และให้ความรู้เรื่องการดูแลและรักษาสุขภาพสตรีครบทุกด้านในงานไอคอนิกวูเมนสเทลสุขภาพสตรีสุดไอคอนิก วันที่27 2 8ถึง28สิงหาคมที่ชั้น1น่งโรงพยาบาลจุฬาพร400เตียงครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านรวมทั้งสื่อมวลชนรวมถึงทุกคนที่มาช่วยกันนะครับจริงๆศูนย์ทุกขานสตรีโรงพยาบาลจุฬาพรเนี่ยที่เราตั้งทีมไอคอนิกก็คือเราอยากจะแสดงว่า<อ>เนื่องจากตอนนี้เราเปิดโรงพยาบาลใหม่ตรงนี้ก็จะเป็นแผนกผู้ป่วยนอกใหม่เรามีทีมแพทย์ครบทุกสาขาไม่ทั้งทั้งทางมะเร็งมีบรยาาฝากคันลงถึง มดลูกหย่อนปัสสาวะหย่อนเรามีทีแพทย์ครบตุกสาขาสถานที่พร้อมอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัยก็อยากจะเป็นจุดหนึ่งที่ที่สำหรับคนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพสตรีเนี่ยเข้าถึงในราคาที่เป็นโรงพยาบาลรัฐนะครับเห็นอย่างนี้จริงๆเป็นโรงพยาบาลรัฐนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดก็ตามพระบัญญัติธานขององค์ประธานกรมพระศรีสวรพรวัดเนี่ยก็อยากให้เราประเทศไทยเนี่ยมีโรงพยาบาลที่ดีมีเทคโนโลยีที่ดีเข้าถึงประชาชน ดยเฉพาะระดับกลางหรือระดับล่างนะจริงๆจะเน้นตรงนี้แน่นอนถ้าคนมีเงินบาทีเข้าไปกระชนกันก็เป็นสื่อแล้วก็ฝากประสานพันเรื่องความรู้เกี่ยวกับโรคนาฬิเวสในวันนี้ครับก็จริงๆถ้าถ้าเอาจริงๆอะโรคที่ไม่ใช่มะเร็งจะเจอเยอะกว่าที่พบบ่อยๆเช่นเนื้องอกมะลูกหรือเยื่อบุโพรงมดลูกเจนผิดที่ที่นามาสู่ผู้หญิงมีปัญหาทั้งเรื่อง ปวดท้องน้อยปวดประจําเดือนเลือดออกเป็นปกติตกขาเป็นป,ป,ปกติแต่โรคที่พบน้อยกว่าแต่สําคัญมากก็คือโรคมะเร็งน,นะครับโดยเฉพาะวันนี้ที่เราเราคุยกันอันหนึ่งก็คือเรื่องของมะเร็งปากมดลูกซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีเทคโนโลยีที่ทําให้เราเรียกว่าเป็นมะเร็งไม่กี่ชนิดแต่ที่ป้องกันได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเรามีวัคซีนที่ได้ผลดีมากนะปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะได้ข่าวไปแล้วนะครับเริ่มมีการฉีดวัคซีนและได้ข่าวดีเร็วๆนี้เนี่ยว่าเด็กไทยอาจจะฉีด วัคซีนก้าสายพันธุ์ด้วยซ้าในปีหน้าซึ่งแค่ฉีดวัคซีนอย่างเดียวเนี่ยมเะเร็งปากมดลูกจะลดลงมาถึงร้อยละเก้าสิบรวมถึงการตรวจคัดกรองมเะเร็งปากมดลูกในปัจจุบันเนี่ยจะขยับไปสู่การสมัยก่อนใช้แป๊บเมีจะเปลี่ยนเป็นการตรวจหาเชื้อ HPV ซึ่งมีความไวเกือบร้อยละเก้าสิบอีกไม่เกิน10 20ปีนะครับจะได้เห็นแน่นอนว่ามเะเร็งปากมดลูกจะเป็นมะเร็งที่หายากในผู้หญิงไทยในที่สุดเราเราในทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย ็นความร่วมมือของหลายๆองคอ์กรทั้งภาคราัฐเอกชนเนี่ยคิดว่าเราไปถึงจุดนั้นได้แน่นอนรวมถึงโรงพยาบาลจุฬาภรก็จะมีส่วนในการประสันทางตรงนี้ด้วยวในเรื่องของมะเร็ปงปากมดลูกเนี่ยแน่นอนที่เราบอกว่าถ้าระยะแรกเนี่ยไม่มีอาการเลยเพราะฉะนั้นเราถึงแนะนําให้ต,ตรวจคัดกรองแต่ถ้าเริ่มมีอาการเนี่ยแปลว่าเริ่มมีก้อนพวกนี้ก็จะมาด้วยเรื่องเลือดออกผิดปกติทั้งหมดเช่นเลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์ เลือดออกที่ไม่ใช่ประจําเดือนหรือเลือดออกในวัยที่หมดประจําเดือนไปแล้วอันนี้เป็นสัญญาณแรกสุดนะครับถ้าเอาอาการอื่นเนี่ยถือว่าไม่เอาเลยเช่นปวดท้องขาบวมท้องอืดพวกนี้เป็นมะเร็งระยะแพร่กระจายทั้งหมดนะเราอยากเห็นมะเร็งระยะแรกๆดีที่สุดคือไม่มีอาการไปตรวจนะแต่ถ้าเลือดออกผิดปกติก็รีบมาค่ะก็อย่างที่ทุกคนบอกไปนะคะว่าเราตรวจ ป้องกันแล้วก็เดี๋ยวนี้อย่างที่อาจารย์บอกว่ามีการป้องกันได้ที่ดีแล้วก็มีทั้งวัคซีนเนาะแล้วก็การตรวจคัดกรองทุกปีเนี่ยจะทําให้เราห่างไกลจากมะเร็งปากมดลูกแล้วก็อย่างที่บอกเวลาที่มาหาเจ็บในห้องฉุกเฉินเนี่ยอาจจะมาเมื่อมันแพร่กระจายไปแล้วอย่างเช่นที่เจอแบบบางคนเนี่ยท้องโตมาเจอท้องโตคือมีน้ําในช่องท้องไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าบางคนเนี่ยปล่อยปละละเลยคิดว่าไม่สําคัญไม่จําเป็นคือรู้แหละว่าเออสำคัญแต่ว่าบางทีก็คิดว่าไม่มีเวลาแต่จะว่าสละเวลาสักปีละวันเนี่ย มันก็คุ้มค่าต่อการที่เราจะปลอดภัยจากพวกมะเร็งปากมดลูกเนาะหรือว่าตรวจร่างกายหลายๆอย่างก็ตามอ่ะเพราะว่าเจอในห้องฉุกเฉินเนี่ยเจอหลากหลายมากแล้วก็ส่วนใหญ่ก็มาจากการที่เราอาจจะใช้ชีวิตประมาทแล้วก็ลืมให้ความสำคัญกับโรคที่หลายๆอย่างทุกวันนี้ป้องกันได้ค่ะอย่างนี่เจ็บเจอหลายๆเคสอย่างเงี้ยเสียสคอร์ของความเป็นหมออย่างเงี้ยเราแต่สนแบบไม่ใ่คำเสียแต่เกี่ยวกับเรื่องโรคเนี้ยเราดูทีจะบอกอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้คำแนะนำที่ดีสำหรับในทางที่เราเคยท่านประสบการณ์หรือเจอแต่เคสมา ค่ะก,ก็อย่างที่เจ้าาเนาะคือไม่อยากให้ทุกคนเกิดคาว่าเสียดายว่าวิวันนั้นเราน่าจะแบบตรวจเร็วกว่านี้เนาะเพราะว่าเห็นหลายๆคนเจอเร็วก็รักษาได้หรือบางคนมาเจอเมื่อสายไปแล้วก็มักจะเสียดายกันนะคะก็อยากให้ทุกคนให้ความสําคัญกับสิ่งนี้เนาะแล้วก็อย่างอย่างที่อาจารย์บอกว่าสําหรับเด็กๆตอนเนี้ได้มีแบบว่าวัคซีนฟรีแล้วส่วนเราผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าฉีดไม่ได้เนื้อออกแม้เราสามารถฉีดได้เช่นกันเพราะว่า ในในตัวเราตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้มีความเสี่ยงติดเชื้อมาก็ได้เพราะฉะนั้นการการฉีดป้องกันเนี่ยมันป้องกันได้หลายสายพันธุ์แล้วก็ไม่แน่ว่ามันมีสายพันธุ์รุนแรงกับไม่รุนแรงอะไรอย่างนี้อีกเพราะฉะนั้นแนะนําให้ไปพบคุณหมอเนาะขอคําแนะนําเรื่องการฉีดวัคซีนแล้วก็ตรวจภายในเป็นประจําทุกป,ปีนะคะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแต่เรื่องการตรวจภายในตรวจสุขภาพประจําปีด้วยก็สําคัญเช่นกันก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ใช้ชีวิตไม่ประมาทค่ะอย่างทีนี่กับทีมเรามีว<ๆ>ิธีการ ของผู้รับบริการบ้างนะคะก็เขาบอกว่ามะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งที่สามารถป้องกันได้ซึ่งเป็นเป็นหนึ่งในมะเร็งที่รู้สึกว่าโชคดีถ้าหากว่าได้ป้องกันก่อนแล้วก็เรารู้สึกว่าการผู้หญิงใช้งานเขาทุกวันใช้งานเขาเดือนหนึ่งต้องใช้อย่างหนักแล้วเดือนหนึ่งต้องทำหนึ่งและอย่างหนักเลยอเพราะฉะนั้นะเราต้องดูแลเขาอย่างดีอย่างที่อย่างที่บอเจ๊บอกนะคะหนึ่งวันต่อหนึ่งปีมันไม่มากเกินไปที่จะเอามาป้องกันกับตัวเองกับสุขภาพแล้วคนรอบข้างจะได้หายห่วงด้วยก็ถือว่า ผู้หญิงสคนใหญยบม,มาคน mm hmm. อายค่ะก็บอกเลยว่าไม่ต้องอายแล้วนะคะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยเขาเจอหลายเคสมากๆเลยเราเนี่ยได้ป้องกันตัวเองแล้วคุณหมอก็ได้ได,ได้ได้ทำหน้าที่เต็มที่ในการผมในในการแบบว่าดูแลรักษาเราด้วย mm hmm. ก็ถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีค่ะและที่นี่นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของวัคซีนฉีดตั้งแต่9ขวบนะคะจนถึง45เลยใช่ไหมคะคุณหมอก็มาได้ค่ะที่โรงพยาบาลจุฬา ่ก็นอกจากที่พี่คิมมี่บอกไปเนาะว่ามันเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้เนี่ยส่วนใครที่มีความเสี่ยงเลยก็ตามโรคนี้มันไม่ใช่โรคทางพันธุกรรมใช่ไหมคะคุณหมอมันก็สามารถรักษาให้หายได้ยิ่งเราไปตรวจแล้วเรารู้ว่าเราเป็นอะไรร่างกายเราผิดปกติยังไงนะคะยิ่งเรารู้เร็วก็จะยิ่งรักษาหายทันค่ะ ก็นะครับก็สุดท้ายนี้จริงๆที่จัดงานวันนี้ก็อยากให้ตระหนักถึงมีความรู้เข้าถึงการตรวจแล้วก็ศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลจุฬาภรเนี่ยก็เป็นหนึ่งในในศูนย์ที่มีครบวงจรในเรื่องการดูแลปัญหาของสุภาพสตรีไม่ว่าจะทางนารีเวศหรือทางสูตินรีเวชกรรมก็ตามนะมีอันเดียวที่ยังไม่ค่อยพร้อมห้องคลอดเปิดปีหน้านะครับที่เหลือก็ก็ครบกับหมดแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับ thank you